ว่าด้วยเรื่องดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดมาแต่ละคนวาสนาไม่เหมือนกัน แล้วแต่บุญกรรมที่ทำมาคลิปนี้จะเหมาะกับลูกศิษย์ที่เรียนกับอาจารย์อยู่ขณะนี้หรือใครก็ได้ที่สนใจจะเรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์อาจารย์จะตั้งดวงให้ใครสักคนหนึ่ง เช่น คนเกิดวันพฤหัสก็ให้ตั้ง5หรือได้เป็นเกิดเดือน10หรือเดือน3ก็ให้ตั้ง3ปีเกิด ปีมะแมหรือปีชวดให้ตั้ง1เมื่อตั้งแล้วคนนี้จะได้รหัสของวันเดือนปีเกิดเป็นรหัส531แปลว่าเขาได้เลข9นำหน้า9คือพระเกตุ ความหมายของพระเกตุโดยทั่วไป เกตุหมายถึงญาณ ให้คุณทางแบบอิทธิฤทธิ์อย่างรู้ การแคล้วคลาดโดยสัญชาตญาณมีหลักทรัพย์มรดกได้รับสิ่งของพระราชทานการสัมพันธ์กับชาวต่างชาติต่างภาษาและผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นไปด้วยได้ดีหรือเป็นคนที่มี sixth sense และมักจะมีอายุยืนยาวถ้าไม่ตกที่ดาวเสียถ้าตกที่ดาวเสียก็ลดหย่อนถูกทอนไป ถ้าดาวไม่เสียเลยก็ตามนั้นเหมือนที่บอกกล่าวไว้ข้างต้นถ้าใครจะสนใจมาเรียนกับอาจารย์ก็เชิญนะคะ